ลองสำนักไปด้วยป่ะ ท่านปรีชาด้วยท่านปรีชาเมื่อกี้ท่านปรีชาเนี่ย บาย
ยังไงวะใช้แล้วทิ้งเหรอ
ชาร์จแบตได้ ไอ้จังหวะไอ้สลีบามันเจ็บเลย เจ็บหลังแล้วไปเชิญมาเลยลงไม่ได้ ลงไม่ชนะแล้วก็ อะไรนะเวสต์แฮมนำเวสต์แฮม2-0ก็ไม่ชนะ ตอน ตันยิง3ก็นำลิเวอร์พูล2-0เนี่ย ไอ้เหี้ย อยู่ดีข้างหลังซัดเลยที่ แล้วเวสต์แฮมก็คิดว่าสบายแล้วยังนำเร็ว2-0แม่ง
เก่งพร้อมเนี่ย เก่งมาก
สุขอนามัยนะคะดูแลแล้วก็
ใช่แล้วค่ะก้าวเข้าสู่วัยรุ่น เดี๋ยวขอฝากนิดนึง เนื่องจากวันนี้เราใส่กระโปรงนะลูก
เมื่อวาน ไปงานในไฮ
นั่งให้เรียบร้อย
เขาให้ใส่สูทไป
หนูใส่กางเกงขาสั้นอยู่ข้างใน
งานฝรั่ง
อ่า
ค่ะ
ใส่สูทไป
ใช่แล้วในช่วงพิธีการเนี่ยขอความร่วมมือ
ไฮแปลเองเก่ง
เข้าใจค่ะอากาศร้อน แต่อย่าทาแป้งนะคะลูก
ไหมคะ มีไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวจะให้คุณครูนะคะได้พักขึ้นห้องเรียน นะคะ เก็บภาพจากบนเวทีลงมาด้านล่างนะคะ งั้นขอเป็นภาพยืนแล้วกันนะคะ
นะคะจะได้ดู
คณะวิทยากรทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านฝ่ายศึกษานะคะ รวมถึงแขกผู้มีเกียรติด้วยค่ะ ด้านบนเวทีนะคะ
เรียนเชิญเลยนะคะ
นะคะจะรบกวนนะคะ ด้านบนจะบอกเลยว่าทุกท่านเลยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะจากเขตบางคอแหลมนะคะ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
นะคะขอเรียนเชิญค่ะ ก็ในเขตเราต้องขอบคุณเหมือนกันนะคะที่เขตเรานำร่องเป็นเขตแรกนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เจ้าหน้าที่มาสอบถามว่า
ค่ะ
สามารถไปรับได้ที่ไหนอย่างไรไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ คุณศานนท์หวังสร้างบุญ เรียนเชิญ manager ผ้าอนามัยฟรีในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร คุณสารขวัญจิตมิตรภาพ ด้านบนเวทีเพื่อกล่าวเปิดงานและมอบผ้าอนามัยฟรีสำหรับโรงเรียนทั้ง 7 โรงเรียนใน เด็กๆอาจจะตื่นเต้น คุณครูก็ตื่นเต้นเพราะว่าจับหลายหน่วยงานเลยทีเดียว
สังเกตได้นะคะไมค์คุณครูเริ่มสั่น
ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะเป็นการเปิดโครงการนำร่องนะคะนโยบายผ้าอนามัยฟรีในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร นะคะ ค่ะ เรียนท่านประธานในพิธีนะคะ แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราสองคนค่ะ ดิฉันปิยมาศ พนมสิรินะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนิน นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะจะเป็นพิธีการเปิดโครงการนำร่องนะคะ นโยบายผ้าอนามัยฟรีในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร คุณศานนท์ หวังสร้างบุญนะคะ เป็นประธานในพิธีในวันนี้ค่ะนะคะ และในลำดับต่อไปนะคะ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่าน คณะ เจ้าหน้าที่บริษัท คาโออินดัสเทรียลและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูเด็กหญิงวาสนาผู้เผือก นักเรียนโรงเรียนวัดราชสิงขร ตัวแทนนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณนโยบายผ้าอนามัยฟรีในโรงเรียนสังกัด กรุงเทพมหานคร ที่เข้าใจในปัญหาของเด็กผู้หญิงอย่างหนู น้องๆ และเพื่อนๆ ซึ่งในแต่ละเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง แต่มีความจำเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับสุขอนามัยส่วนตัวประจำเดือน ถ้ามีเงินไม่พอซื้อผ้าอนามัยอาจจะส่งผลต่อการใช้งานนั้นไม่เหมาะสม เช่น การเปลี่ยนผ้าอนามัยน้อยครั้งอาจจะส่งผลกระทบต่อการเรียน ได้ เมื่อมีโครงการนำร่องนี้เกิดขึ้นที่เขตบางคอแหลมหนูขอขอบคุณ บริษัทคาโออินดัสเทรียล ที่ได้มอบผ้าอนามัยให้กับทางโรงเรียน ในสังกัดเขตบางคอแหลม หนู และขอขอบคุณกรุงเทพมหานครและทุกๆท่านเป็นอย่างสูง ขอให้มีโอกาสดีๆแบบนี้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะ
คณะผู้บริหารบริษัทคาโอผู้บริหารโรงเรียนคุณครูทีมงานโครงการเงาฝัน วิทยากรทุกท่านนะครับแล้วก็น้องๆนักเรียนทุกคนนะครับ ต้องบอกว่า รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็เป็นนโยบายที่ท่านผู้ว่าให้ความสำคัญมาก ก็จำได้ปีที่แล้วครับท่านผู้ว่าบอกว่าถ้าจะมีสักสองเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญ ที่อยากจะทำเนี่ยมีสองเรื่องเท่านั้นคือเรื่องสาธารณสุขกับเรื่องการศึกษา ซึ่งเป็นสองเรื่องที่เป็นเรื่องของเส้นเลือดฝอย แล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริง นโยบายนี้คือนโยบายที่เอาสองเรื่องมาเจอกันเลยก็คือทั้งเรื่องการศึกษาแล้วก็เรื่องสาธารณสุขนะครับ แล้วก็คิดว่ามันเข้าถึงกลุ่มน้องๆที่ ต้องใช้ ผ้าอนามัยแล้วก็เป็นช่วงเวลาสำคัญในชีวิตที่เรากำลังจะเปลี่ยนสู่วัยเจริญพันธุ์ ต้องบอกว่า นโยบายนี้พอเริ่มมาเนี่ยมีหลายเขตตอบสนองอย่างรวดเร็วนะครับหลายเขตก็ดำเนินไปแล้วนะครับบางคนถามว่าเอ้ยมานำร่องจริงก็เห็นหลายโรงเรียนทำแล้ว แต่พอหลายโรงเรียนทำเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่แค่เรื่องของการแจกครับแต่มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ วัยเจริญพันธุ์ด้วยนะครับบางทีแจกไปน้องใช้งานไม่เป็นก็ไม่เข้าใจก็กลายเป็นขยะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ แต่ถ้าเราแจกแล้วมีการเรียนรู้มีการอบรมว่าจะต้องใช้กี่ชิ้นนะครับจะต้องเปลี่ยนบ่อยแค่ไหน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวน้องๆมันคืออะไรนะครับแล้วมีความเสี่ยงอย่างไรผมว่านี่คือหัวใจ เราไม่ได้แจกเพื่อแจกเราไม่ได้แจกเพื่อสงเคราะห์แต่เราแจกเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายของน้องๆก็เชื่อว่าเป็นโครงการที่สำคัญแล้วก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ การนำร่องในครั้งนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทคาโอนะครับที่ให้ผ้าอนามัยไม่ได้ให้ของไม่ดีด้วยนะให้แบบมีปีกให้ของพรีเมียมนะครับ 60,000 ชิ้นนะครับต้องขอบคุณบริษัทคาโอขอบคุณ โครงการยามฝันนะครับที่มาร่วมนำวิทยากรเก่งๆมาเล่าให้น้องๆฟังแล้วก็ลงลึกด้วยนะครับครูผู้ชายห้ามเข้าต้องฟังเฉพาะครูผู้หญิงเท่านั้นนะครับแล้วก็จะได้เข้าถึงแล้วก็เรียนรู้กันจริงๆนะครับ ต้องขอบคุณ ทาง รองผู้อำนวยการสำนักนะครับทางผู้บริหารสำนักการศึกษาขอบคุณทางเขตนะครับแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะคุณครูผู้หญิงเนาะเมื่อกี้คุณครูเล่านี่แบบผมได้เห็นถึงแววตาเลยว่ามันมีปัญหาจริงๆแล้วก็นโยบายนี้ตอบโจทย์ให้กับน้องๆจริงๆนะครับ การนำร่องเนี่ยครับก็คงไม่ใช่นำร่องเฉพาะการแจกแบบง่ายๆแค่แจกเฉยๆนะครับแต่ว่าเราจะทำ A/B testing เนาะถ้าผมเข้าใจมีโรงเรียน2ประเภท แบบที่1ก็คือแจกให้กับตัวเด็กเลยนะครับแบบที่2ก็คือเราจะทำเป็นเชลฟ์แล้วก็ให้มารับที่ห้องพยาบาล แล้วก็จะเก็บสถิตินะครับตลอดช่วงนี้แล้วก็มาผลมาวิเคราะห์อีกทีว่าเราจะแจกแบบไหน ทางสำนักการศึกษาจะออกแนวทางอย่างไรนะครับ ก็เป็นการศึกษาที่ค่อนข้างละเอียดมากจนผมตกใจเลยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของสังคมสาธารณสุขสุขภาพแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของเศรษฐกิจที่จะช่วยให้น้องๆได้สวัสดิการที่ทั่วถึงทั่วหน้านะครับ ปี 66 นี้ก็คงนำร่องก่อนแต่ปี 67 นะครับทางสำนักการศึกษาก็ได้ตั้งงบประมาณไว้แล้ว นะครับก็ไม่เป็นภาระของโรงเรียนแล้วเรามีการจัดสรรงบประมาณ เราก็จะกระจายไปสู่เขตกระจายไปสู่โรงเรียน ให้ทุกเรียนได้มีผ้าอนามัยแจกน้องๆทุกคนนะครับ ก็ต้องขอบคุณความร่วมไม้ร่วมมือนะครับนโยบายนี้จะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ทุกท่านสนับสนุนนะครับ เป็นความร่วมมือที่แท้จริง ถ้ามีใหญ่กว่านี้ก็มีโลโก้มากกว่านี้นะครับ มีทั้งบริษัทต่างๆที่เข้ามานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอเป็นตัวแทนของผู้บริหารว่าเราใส่ใจเรื่องนี้มากๆ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับ ขอบคุณแทนน้องๆประชาชนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดโครงการนำร่องผ้าอนามัยฟรีปีการศึกษา 2566 ขอบคุณครับ
โรงเรียนวัดราชสิงขรนะคะ โดยท่านผู้
ครบทั้ง7โรงเรียนนะคะเราจะถ่ายรูปร่วมกันทั้ง7โรงเรียนด้วยนะคะ
ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปโรงเรียนวัด ลำดับต่อไปโรงเรียนวัดสา ลำดับต่อไปโรงเรียนวัดบางโคนอกนายชนะนพพุทธิยมงคลคุณ และลำดับต่อไปโรงเรียนวัดจันใน นายธีรกิจสอนฤทธิ์ค่ะ
ค่ะแล้วขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งนะคะเราจะแบ่งการบันทึกภาพเป็น2ช็อตด้วยกันในช็อตแรกนี้จะรวมทั้ง 7 โรงเรียนค่ะ
นะคะเดี๋ยวจะมีช็อตหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นช็อตที่หนึ่งนะคะ
นะคะ นะคะอันนี้จะเป็นการบันทึกภาพนะคะช็อตที่2ภาพอีกหนึ่งครั้งนะ
ใช่แล้วค่ะ
คะตอนนี้ช่างภาพสามารถเก็บภาพได้เลยค่ะ
นะคะ
นะคะ นโยบายผ้าอนามัยฟรีในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครซึ่งวันนี้เราได้รับค่ะและในการบันทึกภาพนี้นะคะจะเป็นช็อตนะคะแห่งความสารเลยความทรงจำของเรานะคะและ นะคะโอกาสนี้ค่ะ กิจกรรม